จากการที่พระอาจารย์เติบโตในประเทศตะวันตก ขณะเดียวกันท่านได้ใช้ชีวิต ในประเทศไทย มา นานกว่า สามสิบสองปี สามสิบกว่าปี ได้เห็น อะไรฮะ ช่วยอ่านได้เห็นอะไรฮะ
จากการที่พระอาจารย์เติบโตในประเทศตะวันตก ขณะเดียวกันท่านได้ใช้ชีวิตในประเทศไทยมานานกว่า สามสิบ ปี ได้เห็นพบผู้ปกครองเด็กไทยมานาน ศิษย์จึงอยากขอความเมตตาให้ท่านแนะนำวิธีการเลี้ยงดูลูกที่ดีของชาวตะวันตกให้กับพวกเรา พ่อแม่คนไทย ได้ลองนำไปใช้ปรับ ผสมผสานกับวิถีที่ดีงามของครอบครัวไทยต่อไป ขอให้ท่านให้คำแนะนำขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ
ที่จริงแล้วเราเราจะสรุปเลยว่าการเลี้ยงลูกแบบตะวันตกการเลี้ยงลูกแบบตะวันออกก็คงคงไม่ได้เพราะว่าแม้แต่ในแต่ละประเทศมันก็มี มีมีหลากหลายมีเลี้ยงดีก็มีเลี้ยงไม่ดีก็มี คือคือโลกตะวันตกนี้มันก็มี เหมือนเขามี หลากหลายจริงๆอย่างเช่นที่อเมริกานี่จะมีเหมือนก็เป็นสองประเทศอยู่ในประเทศเดียวคือ พวกที่อยู่ทางตะวันตกตะวันออกกับคนที่อยู่ทางกลางประเทศผู้ที่ นับถือศาสนาคริสต์หรือมอร์มอนแบบแบบเคร่งครัดแล้วก็คนที่ค่อนข้างเป็น liberal อยู่ทางซึ่ง มุมมองต่อการเลี้ยงลูกมันก็ต่างกัน อย่างเช่นที่อเมริกานี่ พวกที่เคร่งในศาสนาคริสต์นี่จะชอบตีลูกอันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมของอเมริกาอย่างหนึ่งที่ที่อาตมาว่าผลเสียเยอะ แต่ว่าจะบอกว่าตะวันตกก็เป็นของตะวันตกศูนย์หนึ่งแต่ว่าอีกศูนย์หนึ่งก็ก็ไม่เลย ก็เรื่องการจะจะปล่อยปละละเลยก็มีมันมันมัน อาตมาว่าเราเราก็สรุปสรุปไม่ได้แล้วก็อย่างหนึ่งอาตมาก็ยังไม่มั่นใจด้วยเพราะว่าอาตมาก็ออกจากอังกฤษตั้งแต่อายุสิบเจ็ดซึ่งก็ก็จะมีประสบการณ์ตรงเฉพาะครอบครัวของตัวเองและครอบครัวของ ของเพื่อน เท่านั้น แต่อาตมา เขาคงคง พูดได้สองสามข้อนี่ที่ ที่อาตมา ว่าเห็นชอบหรือว่า ยังไม่เห็นด้วยกับกับที่เห็นในเมืองไทยเท่าไหร่อันนั้นก็เป็น ก็ ก็เป็นเรื่องของ การให้ลูกมีประสบการณ์ในการดูแลตัวเองในการเป็นที่พึ่งของตัวเอง ซึ่งนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างที่ว่าไม่ใช่ตะวันตกตะวันออกคืออาตมาก็ส่วนมากก็อยู่ทางอีสาน แล้วก็เห็นเด็กเด็กชาวบ้านตั้งแต่อายุน้อยๆก็มีหน้าที่ช่วยการงานของครอบครัว ช่วยดูแลรับใช้ เลี้ยงเลี้ยงควายก็มีช่วยทำงาน พี่ก็ต้องดูแลน้องอันนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นอาตมาว่าเด็ก เด็กอีสานเด็กชาวบ้าน ก็จะมีวุฒิภาวะมากกว่าเด็กกรุงเทพ พอสมควร เพราะว่าเขาจะรู้จักดูแลตัวเอง ได้มากเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาตมาชอบชอบเด็กที่เขาเขามีความคิดของเขาตัวเองก็มีความรับผิดชอบแล้วก็มีความ ความขยันและการ ความต้องการที่จะ ที่จะรับใช้ดูแลผู้ใหญ่ ซึ่งอาตมาว่าทางในชนชั้นกลางในกรุงเทพหรือว่าในในคนมีอันจะกินนะบางทีก็เลี้ยงลูกแบบสปอยล์เกินไปโดยเฉพาะเด็กผู้ชาย จะเป็นมาก เรา ระบบพี่เลี้ยงอาตมาก็ยังว่ามันเป็นมีมีปัญหาเหมือนกัน คือถ้าถ้าลูกเติบโตที่ว่าไม่ต้อง รับผิดชอบตัวเองเลยทิ้งเสื้อผ้าไว้ตรงไหนก็ช่างมันเดี๋ยวก็มีคนเก็บให้ทำอะไรอะไรก็มีแต่คนค่อย ค่อยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้อาตมาอาตมาว่าในการที่จะเลี้ยงลูกให้ให้เป็นคน มีความหนักแน่นมั่นคงเป็นคนรับผิดชอบเนี่ยมันมันมันจะขัดกันอยู่ตรงนั้นพอสมควร ข้อที่สองในเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองนะอาตมาก็ได้พบกับผู้ปกครองจำนวนมากที่หนักใจกับลูกใช้เงินฟุ้งเฟ้อฟุ้งเฟ้อไม่รู้จักค่าของเงินหรือว่าบางทีเอาเงินไปไปเล่นการพนันก็มีไปกินเหล้าอะไรก็มี แล้วอาตมาก็ถามว่าแล้วเงินนี้เขาเขาได้จากไหน ปรากฏว่าก็ได้จากพ่อแม่นั่นเอง เราเราให้เขาทำไมฮะ ถ้าก็ไม่ ไม่ต้องการให้เขาไปใช้อย่างนั้นก็ให้เขาทำไมฮะ เพราะฉะนั้น สำหรับอาตมานี่พออายุ ประมาณสิบสามนี่ก็ก็ทำ paper round คือไปส่งหนังสือพิมพ์ดังตามบ้านต่างๆต้องตื่นแต่เช้าในวัน วันเสาร์วันอาทิตย์ ตีห้าหกโมงก็ต้องถีบจักรยานไปที่ตลาดแล้วก็ไปจัดหนังสือพิมพ์แล้วก็ถีบจักรยานไปในหมู่บ้านจัดสรรไปส่งก็ได้สตางค์พอพอเลี้ยงตัวเองได้บ้างพออายุ สิบสิบสี่สิบห้าก็ทำงานเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน เสาร์อาทิตย์ เงินที่ได้ก็ไม่มากแต่ว่าโอ้มีความภูมิใจมากว่าว่าไม่ต้องขอจากพ่อแม่ แล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนเราก็เป็นคนที่ไม่ต้องคือไม่เคยขอจากพ่อแม่เลยตั้งแต่อายุแค่นั้นสิบสาม สิบสี่ปีเป็นความสุขในชีวิต ของของอาตมามาก เรา อาตมาจึงว่าเรื่องนโยบายเรื่องเรื่องการสอนลูกให้เห็นค่าของเงินและการสอนให้ให้ลูกรู้จักหาเงินเองได้ทำให้เขามีความภูมิใจในการพึ่งตัวเองในในการเงินแล้วก็เป็นส่วนที่ ช่วยให้ให้เขาระมัดระวังถ้าเขาเองต้องจ่ายเองและเรื่องความฟุ้งเฟ้อฟุ้งเฟ้อก็คงน้อยลงไปเอง มันก็เป็นเรื่องคือเป็นเรื่องใหญ่เรื่องการเลี้ยงลูกแต่ก็ก็ขอยกเป็นสองข้อเองเรื่องเรื่องการ ก็ที่จริงก็เป็นก็เป็นข้อเดียวเรื่องการสอนให้ให้ลูกพึ่งตนเอง ได้ได้บ้างโดยเฉพาะในการ ดูแลเรื่องความสะอาดในห้องนอนในการ ในการช่วยกิจกรรมของครอบครัวให้เขามีความรู้สึกว่ามีส่วนร่วมให้ความภาคภูมิใจว่าเป็นคนที่ มีหน้าที่ในบ้านด้วยเป็นที่ไว้ใจของพ่อแม่ด้วย ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็การที่เขารู้สึกว่าพอวัยรุ่นแล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะหาเงินหาทองเองบริหารเงินเองอันนี้อาตมาว่าจะเป็นการดี อ่านต่อไป
อันนี้ตอบแล้ว